สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ทำใบไม้ร่วง อย่างดังตัวอย่าง ที่เห็นนะครับเมื่อ ตอนต้นคลิป ซึ่งใบไม้ร่วง แบบนั้นเนี่ยผมใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งใน After Effects ที่ชื่อ Trapcode Particular ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมันหรือว่าเคยได้ใช้มันมาบ้าง นะครับมันสารพัดประโยชน์มาก ใช้ทำฝนตก หิมะ ควัน หรือแม้กระทั่ง พวก น้ำพุ ง่ายๆได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ย เราจะใช้มัน ในการทำ ใบไม้ร่วงกันนะฮะ สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือ 1 ผมมีฟุตเทจ นี่นะครับที่ ต้องการจะเอาใบไม้ร่วงมาใส่ นะฮะ ก็ นำมาใช้สักแค่ 10 วิก็พอผมถ่ายมาทั้งหมด 40 วินะฮะใช้สัก 10 ก็พอ นะฮะ อันดับที่ 2 ที่ต้องมีนะครับก็คือ ตัวใบไม้ อันนี้เนี่ย จะวาดขึ้นมาเองก็ได้ หรือ ปั้นเป็นโมเดล 3D ก็ได้ หรือจะไป search จาก Google มาก็ได้เพียงแต่มันต้องเป็น อัลฟาแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะติดสิ่งที่เราไม่พึงประสงค์จะให้ติดมาในใบไม้ของเรา นะครับ โอเคทีนี้ผมคิดว่าเราพร้อมแล้วครับ ลำดับที่ 1 เลย สร้าง Solid ขึ้นมาในคอมของเราก่อน นะครับ ตั้งชื่อมันซะหน่อยเพื่อความเรียบร้อยนะครับ Leaf Falling ใบไม้ร่วงนี่ อันดับต่อมาก็มาใส่ plugin Trapcode Particular กันเลยดีกว่า พอใส่ไปปุ๊บ นี่นะครับก็จะเห็นว่า มีเป็นเม็ดขาวๆนะฮะอยู่กลางจอของเรา นี่แหละครับคือ Trapcode Particular ตอนนี้ผมก็จะปิด Footage ของเรานะครับ เพื่อจะได้มองเห็นตัว Particular ของเราง่ายๆนะฮะไอตัวนี้เนี่ย ต่อไปผมจะเรียกว่า Particle แล้วกันนะฮะ เข้าใจง่ายดี ซึ่งไอตัว Trapcode Particular เนี่ย มันมี ฟังก์ชันมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีหลายหัวข้อมาก สังเกตดูนะมี Register Emitter Particle blah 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 วันนี้ที่เราจะใช้กันหลักๆก็คือ Emitter Particle และ Physics นะครับ ใช้ 3 ตัวนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเตรียมใบไม้ของเราให้พร้อมซะก่อน นะฮะ เราก็จะลาก ตัวใบไม้ของเราเนี่ย เข้ามาอยู่ใน comp ของเราซะ แล้วก็จับมัน pre-comp ซะ ก็มาที่ layer แล้วก็ pre-comp นะครับ ตั้งชื่อว่า leaf แล้วกัน สำหรับ ไอตัวที่จะเอามาปล่อยแทนเม็ดขาวๆเนี่ยนะครับ มันมีข้อจำกัดนิดนึงว่า comp ของมันเนี่ย ต้องมีขนาดไม่เกิน 200 คูณ 200 ซึ่งไอตัวใบไม้เนี่ยผมตัดมาพอดีแล้วนะครับ แต่ถ้า ฟุตของคุณมีขนาดไม่พอดีก็สามารถมา setting ตรงนี้ได้เลยครับ ให้เป็น 200คูณ200 แล้วก็สเกลใบไม้ให้พอดีเอานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ละ comp ต่อไปนะครับที่ต้องเตรียมสำหรับ comp leaf comp ใบไม้ของเรา ก็คือ ต้องเปลี่ยนมาเป็น 3D layer นะโดยการคลิกตรงนี้ครับกล่องสี่เหลี่ยมนี้ ถ้า มันหายไปไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าบางเครื่องไม่มีลองมาดูด้านซ้ายล่างจะมี 3 ปุ่มนี้ ลองไล่คลิกดู นะฮะ ว่ามีอะไรหล่นหายไปหรือเปล่า หรือถ้ายังไม่เจอ ลองมาที่ตรงแท็บตรงนี้นะครับ คลิกขวาเลือกคอลัมน์ ครับ ดูซิว่า มีคอลัมน์แบบเดียวกับผมไหม นะครับ switch นี่นะครับ มันจะอยู่ในหมวด switch ถ้าหายไปก็มาเลือกคอลัมน์ switch ก็จะมีแล้วครับ 3D ให้ติ๊ก ผมก็ติ๊กเป็น 3D นะครับ พอติ๊ก 3D ปุ๊บ มันก็จะมีแกน y x z โผล่ขึ้นมา พร้อมทั้งเปลี่ยน attribute ของ comp ของเราให้กลายเป็น 3D ตอนนี้ เราก็พร้อมจะเอา เจ้าใบไม้ของเราเนี่ยไปปล่อยแทนตัวเม็ดขาวๆนี่แล้วครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะ เปลี่ยนเจ้าเม็ดขาวๆเหล่านี้หรือคือ particle เนี่ยให้กลายเป็นใบไม้นะครับ ก็มาที่ solid leaf falling ของเราเนี่ย เลือกที่ effect control นะครับ มาที่ particle นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะให้เลือกเลย สิ่งแรกที่เราต้องเลือกเลยก็คือ particle type ก็คือชนิดของ particle สำหรับหมวด particle เนี่ยจะดูแลจัดการเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของไอ้เม็ดแต่ละเม็ดที่ปล่อยออกมาเนี่ย ว่าจะให้หน้าตาเป็นยังไงเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม หรือเป็นใบไม้ ตัว particle type เนี่ยก็คือเลือกชนิดของไอ้เม็ดนั้นเนี่ยว่าจะเป็นยังไง สำหรับตอนนี้เนี่ยผมมีเป็น comp ที่ชื่อว่า leaf อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะให้มันปล่อยในหมวดของ sprite นะครับ sprite ก็คือจะเอาพวก ภาพนิ่งมาใช้ แต่ตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเม็ดขาวๆหายไปแล้ว เพราะว่าอะไร เรายังไม่ได้บอกมันว่าไอ้ตัว texture ไอ้ตัว ใบไม้ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหน นี่นะครับ ก็เลือก texture ก็จะมีถามว่า layer อะไรจัดไปครับ leaf พัง ตอนนี้ผมปิด layer comp leaf ของอันบนของเรา ไปก่อนนะครับ จะได้ดูสะดวกขึ้น แต่ห้ามลบนะครับ ปิดตาไว้ได้ แต่ห้ามลบ visible มันไว้ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เม็ดขาวๆเนี่ยกลายเป็นจุดเขียวๆ หรือก็คือใบไม้ของเราหรือเปล่า ไม่แน่ เพราะไซส์มันยังเล็กเกิน เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็น ไซส์นะครับ อันนี้ก็คือขนาด ของ ตัว particle ตอนนี้นี่ 5 อาจจะเล็กเกินไป ผมเพิ่มไปสัก 20 โอเค ชัดเจนแล้วครับตอนนี้ เม็ดขาวๆถูกแทนที่ด้วย ใบไม้ของเราเรียบร้อยแล้วครับ อันดับต่อมา สิ่งที่ผมต้องการเนี่ย ไม่ใช่ให้มันปล่อยจากตรงกลางแล้วก็กระจายออกแบบนี้ ผมต้องการให้ particle ของเราเนี่ย เกิดขึ้นนอกจอ บริเวณนี้ แล้ว หล่นผ่าน จอของเราหรือเฟรมของเราเนี่ย ไปสู่ด้านล่างของจอนะครับ ณ จุดนี้เนี่ยตัวที่จะ คอยควบคุมเกี่ยวกับลักษณะทิศทางหรือว่า จำนวนของ particle เนี่ยคือ emitter ครับหรือคือแหล่งกำเนิด นะครับก็จะมี อะไรให้เล่นมากมายเลยนะครับ แต่ อันดับหนึ่งที่จะมา ปรับกันก็คือ particle per sec ตอนนี้ particle per sec เนี่ยก็หมายถึงว่าจำนวน ของเม็ด particle ที่ปล่อยออกมาต่อวินาที ตอนนี้เป็น 100 เม็ดใน 1 วินาทีเนี่ย จะมีการปล่อย particle มา 100 เม็ด ครับตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเยอะไปเอาสัก 20 พอ ปรับเป็น 20 ต่อไป emitter type ตัวนี้คือ รูป หมายถึงว่า ตัวนี้คืออยากให้จุดกำเนิดของ particle เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไง ตอนนี้คือ point ก็คือจุด นะครับ สังเกตว่า particle จะถูกปล่อยจากจุด ผมก็จะเปลี่ยนมันเป็นมีให้เลือกหลายตัวนะครับ box sphere หรือว่า layer วันนี้นะครับผมจะใช้เป็น box แล้วกันนะครับ เป็นกล่องสี่เหลี่ยม สังเกตนะครับ ตอนที่เป็น point เนี่ย emitter size จะถูก disable คลิกไม่ได้นะฮะ เพราะว่าจุดเนี่ยมันก็คือมีจุดเดียวฮะ ไม่มีขนาดกว้างยาวสูง พอปรับเป็น box ปุ๊บ emitter size จะสามารถเล่นกับมันได้ ผมก็จะ ขยายทางแนว x ออกไป นี่ครับ ตอนนี้ emitter เราก็จะถูกปล่อย แบบกว้างๆแล้วโอเค เป็นที่น่าพอใจ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ velocity หรือความแรงของการปล่อย อย่างตอนนี้นี่ emitter ของเราก็ถูกปล่อยมาด้วยความแรงประมาณหนึ่ง สมมุติว่าผมเพิ่ม emitter เราก็จะถูกปล่อย แรงขึ้น เห็นไหมครับ แต่นี้เราจะไม่ไปยุ่งกับมันแล้วกันนะครับ ปล่อยให้มันเป็น 100 ไปนะฮะ โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ย้อนกลับมาด้านบนสักนิดนึงจะมีเรื่องของ position ก็คือตำแหน่งที่ปล่อย ตอนนี้มันอยู่กลางจอ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้มันอยู่ นอกจอ การจะเลื่อนก็เลื่อนที่ตรงนี้แหละครับ position x y เนี่ยปุ๊บคลิกไปก็จะมีกากบาทขึ้นที่หน้าสกรีน ถ้าผมเลื่อนไปตรงนี้เห็นไหมครับ particle ก็ ถูกเลื่อนไปด้านบน หรือว่าเลื่อนไปนอกจอก็ได้ นะครับ แต่ตอนนี้ผมเก็บมันไว้ในจอก่อนเพื่อจะตอนปรับจะได้ดูง่าย นะฮะ ต่อไปอีก หมวดหนึ่งที่เรา จะมาปรับกันก็คือ หมวดฟิสิกส์ ก็คือ จะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง แรงกระทำทั้งหลายที่จะมาทำกับ particle ของเรา เช่นแรงดึงดูดแรงลมต่างๆนะครับก็มาเลือกดู ครับผมก็จะมีอันนึงนะครับคือ gravity gravity คือแรงดึงดูด ผมก็อยากให้มันใบไม้เนี่ยถูกแรงดึงดูด ทำให้มันหล่นจากบนลงล่างนะผมก็ปรับไป100 100นะครับ ทีนี้ลองมา preview ดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนจะเร็วไปหน่อยเอาสัก50พอ preview ดูนะครับ โอเค ความเร็วเริ่มใช้ได้แล้ว ผมรู้สึกพอใจแล้ว ทีนี้ตกจากบนลงล่างดื้อๆเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยสวย ผมจะให้มัน <coughs> ตกแบบเฉียงๆนะครับ ก็มาที่ Air นะครับ ก็คือส่วนควบคุมเกี่ยวกับอากาศ มาตรงนี้นะครับ จะมี Wind X Y Z Wind นี่ก็คือลม ลมที่พัดด้าน X ก็คือด้านขวาง Y ก็คือแนวตั้ง Z ก็คือพัดแนวลึกเข้าไป นี่นะฮะ อย่างลองปรับ X ดู เห็นไหมครับ ปรับเป็นบวกก็จะถูก ลมก็จะพัดไปทางขวา particle เราก็ปลิวไปทางขวา ปรับเป็นค่าลบได้นะครับ ก็จะปลิวไปอีกทางหนึ่ง แต่อย่างตอนนี้ผมอยากให้มันไปทางขวา สัก 200 แล้วกัน ลองมา พรีวิว ดู โอเค ผมว่าใช้ได้ ทีนี้เราก็กลับมาที่ emitter เพื่อจะเลื่อนตัว particle ออกไปนอกจอกันดีกว่านะครับ จะได้ไม่เห็นจุดกำเนิด เพราะว่าตอนที่มันกำเนิดขึ้นมาเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมาแบบดื้อๆเลย พังพังพัง อย่างนี้ฮะ ดูไม่งามตาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ซ่อนมันซะในการเอามันขึ้นไปไว้ข้างบน ทีนี้จะสังเกตว่าไอตัว particle ของเราเนี่ยมันหายไปก่อนที่จะถึงด้านล่างของจอ สาเหตุเป็นเพราะว่ามันมี attribute หนึ่งหรือว่าหัวข้อหนึ่งที่คอยควบคุมอายุของ particle แต่ละตัวไว้นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยอยู่ในหมวดของ particle นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า life ก็คือชีวิตนั่นเอง ตอนนี้มันมีอายุเพียงแค่ 3 วิเห็นไหมครับ แต่ว่า footage ของเราเนี่ยยาวถึง 10 วิ เพราะฉะนั้นผมจะปรับอายุของมันให้ยืนยาวยิ่งขึ้นนะครับ ก็ปรับเป็น 10 วิเลยแล้วกัน นี้เรามาดูกันว่าจะมีใครตายก่อนกำหนดไหมนะครับ particle เรา โอเคครับ ตอนนี้ particle ของเราอายุยืนยาวกันทุกตัวแล้วนะครับ โอเคใช้ได้ แต่ตอนนี้นะครับ ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ particle ของเราเนี่ย มันหันหน้าไปทางเดียวกันหมดเลยนะฮะ มันดูไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลยครับนะฮะก็อยากให้มัน random หมุนไปทางซ้ายบ้างหมุนไปทางขวาบ้าง เอาหัวตั้งขึ้นอะไรบ้าง <coughs> มาปรับได้ตรง rotation นี้นะครับ ในหมวดของ particle จะมี rotation z ครับ random rotation ถ้า rotation z เนี่ยคือทุกตัวหมุนเหมือนกันหมดผมจะลองปรับให้ดู เดี๋ยวผมขยายไซส์มันหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ดูง่ายๆ เป็นสัก 40 <coughs> แล้วลองมาหมุน เห็นไหมครับ ทุกตัวเหมือนกันหมด ผมก็ปรับให้มันเป็น ให้ก้านมันขึ้นด้านบนแล้วกันจะได้ดูเป็นธรรมชาติขึ้น แล้วก็มาปรับที่ random rotation random ตัวนี้เนี่ยก็คือจะ มั่วค่าหมุนของมันให้มันไม่เหมือนกันนะครับ ปรับเยอะมันก็มั่วเยอะ ปรับน้อยก็มั่วน้อย ผมก็ปรับสักนิดหน่อยสังเกตไหมครับว่ามันจะมั่ว มันก็จะดูเป็นธรรมชาติขึ้น นะครับ ทีนี้ ตรง rotation เนี่ย นอกจากจะปรับให้มันอยู่ปรับให้มันหมุนทิศใดทิศหนึ่งแล้ว ยังสามารถปรับให้มันหมุนไปเรื่อยๆได้ ตรง rotation speed นี่ครับ ผมก็ปรับเป็นสักหนึ่ง ลองมาดูกัน เห็นไหมครับว่า ตัวใบไม้ของเราก็จะหมุน แต่ดูเหมือนว่ามันจะหมุนเร็วไปสักหน่อยนะครับ ก็เอาสัก0.2แล้วกัน นะฮะ เบาๆ โอเคครับ ดีขึ้นครับ มันก็จะค่อยๆหมุนช้าๆเฉยๆ ได้อารมณ์ ทีนี้ ตัวใบไม้ของเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันขนาดเท่ากันทุกใบ นะครับ rotation speed เนี่ย rotation เนี่ยมี random ชั้นใดชั้นนั้น ขนาดก็มี random เหมือนกันครับ ที่ size นะครับ ด้านล่างของ size เนี่ยมี size random ถ้าหากว่าเราปรับเนี่ยจะสังเกตว่าทุกใบเนี่ยขนาดจะไม่เท่ากันมันจะถูกมั่วขึ้นมา random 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 ยิ่งปรับเยอะมันยิ่งมีความต่างเยอะครับ แต่ผมไม่เอาเยอะขนาดนั้นนะฮะไม่ถึงกับ 100% ต่างสัก 19-20% แล้วกันนะครับกำลังดี ทีนี้ผมคิดว่า ฟุตเรานี่น่าจะ พร้อมแล้วครับ ก็ลองเปิด visible foot ขึ้นมาดูนะครับ แล้วดูว่าผลของมันเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าใบไม้ของเราเนี่ยจะ มาช้าเกินไปนะครับ มาถึง ใบไม้ของเราเนี่ยมาถึง เฟรมของเราเนี่ยประมาณวินาทีที่ 2 ผมอยากให้มันมาตั้งแต่เริ่มเลย ก็ไม่ยากครับ จับที่ไทม์ไลน์นะครับ คลิกตรง Layer Leaf Falling นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนมันถอยกลับไป จนกระทั่งใบไม้โผล่เข้ามา อย่างที่ใจเราต้องการนะครับ นี่นะครับ ถ้าด้านนี้ขาดก็ขยายมันขึ้นไปไม่มีปัญหาครับ มาดูกัน ก็เรียบร้อยครับ ก็จะได้ใบไม้ร่วงแบบง่ายๆ โดย After Effects กับ ปลั๊กอินที่ชื่อ Trapcode Particular นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้นี่ สามารถจริงๆแล้วสามารถไปประยุกต์ใช้กับอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกล็ดหิมะ หรือดอกไม้ หรือ ไม่รู้สิครับ แล้วแต่คุณจะลองนำไปประยุกต์กันดูสำหรับวันนี้ จบเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณครับ